ไม่พร้อมมั้ยนี่
เต้นรูดเสานี้ ไอ้ป๊อป คันหูดู จะเต้นให้ดูจะเต้นให้ดู
มาลูกมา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  คันหูไม่รู้เป็นอะไร
โอ้โห
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันที่คันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนรักทุกที มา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 ลูกมามา
มาลูก
มานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มีตัวอย่างให้ดูแล้ว
ไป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  ไปไปไป ไปลงมึง ไปมันจะตกเวทีไป
เอางี้เดี๋ยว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 
ใครสิใครสิใครสิ
เอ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 
มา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 
เอเอ
มามามาตียืนหนาเวทีหน่อยมา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ใจเย็น ใจเย็นก่อน
ไอ้นุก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 อะไรที่อาจจะไม่ถนัดเสาเอาเอเอมา
ครับ
เอไปเอไปเอไป
เอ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 
เอไป ถือว่าวันนี้เป็นวันทิ้งทวนทิ้งทวนทิ้งทวนสุดท้าย
ครับผมครับผม
มานี่มานี่มานี่
เต้นด้วยกันเลยเต้นด้วยกันเลย
เฮ้ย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 
เออ
ไอ้ช่วงนี้ไม่เลือกงานไม่ลากจนเลยไอ้
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
นี่
เงียบนิดนึง เมื่อกี้จะให้เต้นยั่วกับเสาเสาไม่มีชีวิตเสาบริมีหำบักเอมีหำเสียวจังไหน มา เอ้า
มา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 
ระหว่างเสากับเอเลือกอะไร
มา
เสียเยอะๆมาตี
ใจเย็นใจเย็น
อารมณ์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 มาลูกมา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 
ผู้หญิงผู้หญิง
มีความสุขจักมีความร่วมมือนี่เนอะ
เป็นโอกาสดีแล้วนะเนี่ย เอ้า
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอางี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมึงเอางี้ไอ้ซี่ไม่กล้าเต้น เกิดซี่ยืนตรงนี้ตรงๆเอ้มึงหลุดเขาแท่น
สวยเลยกันนี่
ยืนยืน
อ่ะ
ยืน โอ้ย ยืนนี่
เหมือนจับปูใส่กระด้งเลย
ยืนนี่ยืนยืนยืน
เฮ้ย ใครมีตอกไหมตอก
ยืนยืนยืน
ไม้ไผ่ไหม
มัดไว้เหรอ
ยืน
มัดเลยเหมือนข้าวต้มมัดเลย
ยืน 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 good girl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  ยืนยืน
อุดโก
ยืน
อ่ะ เอมา
นี่ ลองมึง อ่ะเดี๋ยวกูทำให้ดูก่อนกูทำให้ดูก่อน ไอ้ป๊อปมาห้องมาห้อง ยืนตรงยืนตรง
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
โอ้โห
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันที่คันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนรู้ทุก ที่นี่ เอาแค่นี้พ่อแค่นี้พ่อแค่นี้พ่อ มามามาเอ๊ะ
อันนี้ของจริงของจริง
มือเอาไว้ตรงนี้อย่าไปจับหำเขานะ
เฮ้ย
โอ้ย เอามาเร็ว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  เอาเร็วเอาโจกไว้ อ่ะเอไป เต้นให้มันคือกูเด้อ
เออ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
โอ้โห
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
โอ้แม่เสือสาว
เรียบร้อย
โอ้ ไม่น่าเลยลูก
ขออีกคนหนึ่งแม่แดงเอ้ยแม่ดำมาแม่ดำเจ๊ดำเจ๊ดำมาเจ๊ดำมา มา ข่อยสิบอายุ15มือพุ่นอ่ะมานี่ มาโลดมาโลด
ให้ความร่วมมือหน่อยครับ
เออผัวก็คือผัวก็คือเป็นอันนี้มานี่มานี่มาอยู่นี่
เดี๋ยว ผมมงคลเดินไปไหนครับ มงคลฮะ เดินไปไหนครับ
มานี่
มานี่
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้นี่รู้ตัว
เหยียบนี่ไหมเหยียบเบียร์สิงห์เห็นไหม หลายคนอาจจะเห็นว่าเป็นคอนเทนต์
ครับ
หลายคนอาจจะเห็นว่าเป็นการแสดง
ครับผม
นี่คือตัวจริงเสียงจริง
ครับ
แสดงเองไม่มีตัวประกอบ
ครับผม
แสดงเองไม่มีตัวสตัน น้องดำพาเพลินค่ะ
อีกคนไปไหนฮะ อีกคนนะอีกคนนะ
ยืนนี่ ปอบไปใส่ปอบ ปอบมานี่ ออกมา
เร็ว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 
ออกมามานี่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 
เร็วเร็ว ไอ้นี่รู้งาน
มานี่เอา
ไอ้นี่รู้งานเหลือเกิน
อะไรนะอุ้ย
โอ๊ตอยากกับโอ๊ต
เลือกเด็กเลือกเด็ก
โอ้โห
เลือกเด็ก เอาอีโอ๊ตใช่ไหม
เขาเลือกมาแล้วโอ๊ต
เดี๋ยว เจ๊ครับเจ๊ครับเจ๊สนใจเลือกเบอร์ไหนครับเลือกคนไหนเจ๊ชี้เลยฮะ
อันนี้มี buddy แล้ว อันนี้มี buddy แล้ว อันนี้ไม่มี
โอ๊ต
โอ้ย
จัดให้เขาหน่อยโอ๊ต
อันนี้เขาใส่เสื้อเสือมาผมขออนุญาตร้องแม่เสือสาว โอ้ยโอ๊ตมาโอ๊ตมา เอาเตรียมตัว แม่เสือสาว แม่เสือสาวเทวันร้องไหมวะ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวย โอ้เจ้า โอ้ เฮ้ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เธอหวานล้อมให้หลงรัก เธอหวานรัก ให้หลงไหลเธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม เอาใจไปเลยไปเลยกูยอมลูกค้าแบบนี้ ไปเลยไปเลย ใครก็ได้บอกตรงนะอย่าเอาใจขึ้นมาอีกนะกูกลัว